สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์บอนสีม่วงมงคล เราจะขยายพันธุ์อย่างไร ให้ต้นบอนสีของเรากัดสีแล้วก็โตเร็วค่ะ มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบอนสีม่วงมงคลที่มีสีม่วงสดใสมากค่ะ นี่ก็คือหัวบอนสีที่เราได้มา วันนี้เราจะมาผ่าหัว เราจะมาผ่าหัวแบบให้โตเร็วค่ะ หัวนี้เราก็จะผ่าเป็นสองส่วนนะคะ แยกเป็นสองชิ้นเลยค่ะ การผ่าหัวแบบนี้ก็เหมาะกับมือใหม่หัดผ่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าผ่าชิ้นหัวบอนสีแบบนี้นะคะ ช่วยให้เขาโตเร็วค่ะ ลดอัตราการเน่านะคะ ผ่าเสร็จแล้วเราก็นำมาฝังดินได้เลยค่ะ ของเราจะผ่าแบบไม่ต้องใช้ปูนแดงทานะคะ อันนี้เราก็เคยลองผ่ามาหลายหัวแล้วค่ะ หัวเขาก็จะไม่เน่าง่ายด้วยค่ะ การผ่าแบบชิ้นโตๆแบบนี้ค่ะ ดินที่เรานำมาใช้ชำก็จะเป็นดินหมักธรรมดานี่เองค่ะ เป็นดินโปร่งนะคะ ดินร่วนๆค่ะ บอนสีจะชอบมากเลยค่ะ ช่วยให้แตกรากไวนะคะ เดี๋ยวอีกสักเกือบหนึ่งเดือนผ่านไปเราจะมาดูผลงานกันค่ะ ว่าหัวบอนสีของเราจะแตกดีไหมเอ่ย ผ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปเก็บไว้ในที่ร่มลำไรก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คือหัวบอนสีที่เราผ่าเอาไว้ค่ะ นี่ก็เริ่มที่จะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นการผ่าหัวบอนสีที่ชิ้นใหญ่ แต่แบบนี้เขาจะโตเร็วมากๆค่ะ เป็นการผ่าหัวบอนสีที่ไม่ต้องใช้ปูนแดงทานะคะ แบบนี้รับรองหัวเขาจะไม่เน่าง่ายค่ะ เราทดลองผ่ามาหลายหัวแล้วนะคะ การผ่าหัวแบบนี้ค่ะ ส่วนชิ้นนี้เราสามารถผ่าครึ่งได้อีกค่ะ หัวเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะคะ พร้อมที่จะแทงหน่อแล้วแตกใบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูบอนสีฮกหลงที่เราผ่าไว้เช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นบอนสีฮกหลงที่เราได้ผ่าไว้แบบเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะผ่าเอาไว้เป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เขาแตกมาเป็นหน่อเขาก็จะโตเร็วค่ะ แล้วก็กัดสีได้เร็วมากๆเลยค่ะ การผ่าหัวบอนสีแบบนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่หัดผ่ามากๆเลยค่ะ การผ่าแบบนี้นะคะ ช่วยลดอัตราการเน่าได้ค่ะ แล้วก็ทำให้บอนสีของเราโตเร็วมากๆเลยค่ะ บอนสีส่วนนี้ก็จะเป็นบอนสีนอกตู้ที่เราเลี้ยงไว้แบบธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบอนสีม่วงมงคลที่เราผ่าไว้ค่ะ เขาก็แตกหน่อแล้วก็ออกใบสวยเลยค่ะ เราก็จะดึงมาให้ชมนะคะ ก่อนดึงเราก็จะนำมาแช่น้ำให้ดินเขามีความนุ่มค่ะ แล้วเราก็จะแซะรอบๆกระถางนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการดึงค่ะ ส่วนนี้เขาก็จะเป็นชิ้นส่วนหัวค่ะ เวลาเขาแตกขึ้นมาเขาก็จะออกเป็นใบ เขาก็จะโตเร็วกว่าชิ้น ชิ้นล่างค่ะ อันนี้ค่ะ รากเยอะมากๆเลยค่ะถึงเราไม่ทาปูนแดงเขาก็ไม่เน่าค่ะ ใบเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะ ทรงใบเขาก็จะคล้ายกับรูปหัวใจนะคะ เป็นสีม่วงอมชมพูสวยมากๆเลยค่ะ บอนสีม่วงมงคลเราก็ปลูกเอาไว้เพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมมงคลได้ค่ะ แล้วเรานำมาเทียบดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบอนสีที่เราผ่ามาจากหัวเดียวกันค่ะ ประกบกันได้มิดเลยค่ะ สำเนาถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราผ่าบอนสี ให้ โตเร็วและกัดสีเร็ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ